โรมบทที่ 1 เปาโลทักทายจุมนากะสิเบินรับจดหมายอาไน กะเปาโลเด้อ นากะเขียนจดหมายฉบับไน อาสวยอาเปาะเจาะใบกุแนะนากะเจือนึงพระเยซูนากะเอิดนึงกรุงโรม ใบกะดังเจอแต่ว่าไป กะปันกวยไซของพระเยซูคริสต์ ปันพระเยซูกีไอนากะเรื่องกะ ออนปันตัวแทนของอัน ออนปันผู้นากะตองข่าวดีเรื่องของพระเยซูเพื่อสิออนกวยดัง ให้ดังเจอไป เรื่องของพระเยซูคริสต์ผู้นากะปันเนียของให้อาไน ปันข่าวดีนากะผู้สร้างออนกับกวยให้ เรื่องของพระเยซูอาไน สมัยแต่เก่า ผู้สร้างก็ออนผู้เว้าความเว้าของอันเขียนอะระหนึ่งหนังสือศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้างเจอ ผู้สร้างสัญญาไป การอันสิเตอะ เจอพระเยซูก็เตอะเลือเลอ พระเยซูเตอะกอดหนึ่งโลกอันใน กอดหนึ่งเสื้อทรายของกษัตริย์ดาวิด ให้เลิดดังไป อันกับปันกล้วยคือให้ หักอันปันทางการของผู้สร้างพรวม บัดพระเยซูก็เจตเจอ อำนาจยิ่งใหญ่ของผู้สร้างก็อ้อนอัน มอแอน ให้เลิดดังไปอันปันตะนายการของผู้สร้างเลือเลอ เจอปันเรื่องของพระเยซูคริสต์ผู้นายอ้ายแนวกับผู้สร้างออนกะปะเวาออนกวยกูแนะเบินดัง เจอพระเยซูผู้ปันเนียของไห้อาไน อันออนกะเบินเกียรติอเลอ ออนกะเบินปันตัวแทนของอัน อันออนกะอะตองกวยแนวกะตะเมนกวยอิสราเอลออนดัง เพื่ออะไรสิเตอะเจือเตอะตะมึงเรื่องของพระเยซูคริสต์อันไหน ข้านกวยไห้เจือหนึ่งอัน กะซ้ำให้ออนเกียรติพระเยซูคริสต์อะกีไอ สำเอยนากะเอิดหนึ่งกรุงโรมเอ้ย ผู้สร้างอะเยาะใบอะเลอ ใบเนยเอิดหนึ่งจุ่มนากะเจือหนึ่งข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์เนี่ยของไห้อันไหน ในเมื่อใบเจือ ใบละเบินปันกวยพิเศษของพระเยซูคริสต์ เจอผู้สร้างก็ถือไปใบปันกวยศักดิ์สิทธิ์ของอันพรวม เจอหาไหนกะแทรกหนึ่งผู้สร้างผู้นากะปันบัวของไห้ รวมทั้งพระเยซูคริสต์ผู้นากะปันเนียของไห้อะกี แทรกออนใบเบินมิดสงบ เจอออนใบสะอำหนึ่งมิดดังไปผู้สร้างเยาะใบออนบุญคุณกับใบอับอเลอ แนวนากับเปาโลแสกนึงผู้สาง ซำออยเอ้ย แนวนากงกะอีเวานึงไปยวงมูกะกึงกิ ในเมืองกะดังไปไปเจือนึงพระเยซูคริสต์เจอ กะเลิดขอบคุณผู้สร้างเพื่อไปอะเลอเพราะไปข่าวเรื่องนากำไปเจือใน กะลือชาเปาะจนตัวโลกอันในเจอ พระเยซูคริสต์ปันผู้นากะอ่อนกวยไห้เบิ่นสิทธิ์เตอะจะผู้สร้าง เบิ่นสิทธิ์ขอบคุณผู้สร้าง จึงกะก็ขอบคุณผู้สร้างเลยย้อนนากำไปเจือนึงผู้สร้างอันไหน บันกะอธิษฐานหันละ กะก็อธิษฐานเพื่อไปกูกะเตือ อันไหน กะตุนวอสังได้ ผู้สร้างกะดังเต เจอนาวดังไปกะอธิษฐานเพื่อไปอตะแปะ ผู้สร้างผู้ไหนปันผู้นากงกะรับใช้เตะติมิตของกะเหลือเลอ เจอผู้สร้างกับปันผู้นากะอ่อนให้ดังข่าวดีเรื่องของพระเยซูการของผู้สร้างอันไหน ปันข่าวดีเรื่องในไอ้นากงกะปะเวาอ่อนกวยดัง บันกะอธิษฐานเพื่อไป กะกะเวากี้ ผู้สร้างเอ้ย แสกอ่อนกะเบิ่นปะแมะกวยของไม่นะกะออดนึงกรุงโรมเมื่อกี้นึง กะกึดอีเปาะจะอะไรดูนเจอ หักตะเบินเปาะสักเตือ คันไม่กะอีออนกะเบินปะแมะอะไรคือกัน กะแสกออนกะเบินเปาะจะอะไรนึง กิกะแสกนึงผู้สร้าง กะอีเปาะจำไปเลือเลอ เพราะกะเบินแนวแกกะเลอนักกะวิญญาณบริสุทธิ์ออนกะ จึงกะลัดอิงแปะออนกับใบเต เพื่อใบสิเจือเข้มแข็งกว่าเตีย คันกะเบินปะแมะใบเจอ บัดให้ว่าปืนเรื่องนักกะให้เจือกี ให้ญิกุนะกะแห้งสิเจืออับกว่าเตีย สิเบินแนวแกกญิ บาพาย ทั้งพายใบทั้งพายกะ กิกะจังอีเปาะแมะใบ สำเอยเอ้ย ใบดังนะ เสยตัวจะได้นักกะกึดอีปอแมะใบ หากอีเปาะหาละกะเปิ้นมังแนวละนู กะเคยเบินเปาะจะกวยนากะตะมีนกวยอิสราเอลเสยบ้านเจอ เปาะตองอะไรออนเบินดังกับผู้สร้างอับกว่าเตี้ย จึงกะเลิดอีเปาะจำใบเต เพื่อเสียตองออนไปดังกับผู้สร้างอับกว่าเตี้ยคือกัน เจิมไปเลิดสิเจือเข้มแข็งปันกวยนากำบูดอาสะกว่าเตี้ยแอน กะจำเป็นต้องเปาะอาตองข่าวดีอาไน ออนกวยนากะตะมีนกวยอิสราเอลกูนะเบินดัง ตะปายกวยนากะเอิดนึงเมือง หรือกวยนากะเอิดนึงเกาะนึงจรึง ตะปายกวยนากะเรียนปอง หรือกวยนากะตะปันหนังสือก็ตาม กะต้องอาตองอาไลญิกูนะ สำคัญกำกะปันเนอาไล กิอาย กิอายกะจังอีเปาะเจาะกรุงโรม เพื่องกะสิเบินเว้าข่าวดีอาไนกับใบนากะเอิดติกีเต ผู้สร้างเบินอำนาจแตะออนกวยไฮแวดความโลยความบาป ข่าวดีนากะอีเว้าออนกวยกูนะดังกะปันกิ ผู้สร้างออนไฮดังชัดเจนเจอปาย ผู้สร้างแตะออนกวยไฮนากะปันกวยโลยกวยบาป เบินปันกวยตะแนงกวยบริสุทธิ์ญวนนากะไฮเจือนึง แนวนากะพระเยซูแตะออนไฮอากีอาย ตะเบินไงแนวกะนา เบินมากะเจือในอาย เรื่องในแต่เก่าผู้เว้าความเว้าของผู้สร้างก็เคยเขียนอะดะเจอ อะไรเขียนอะดะอังกี้ กวยกูแนะนะก็เจือจุมิดเจาะมะแนะผู้สร้าง ผู้สร้างสิออนผู้กีปันกวยตะแนงกวยบริสุทธิ์ เจออะไรก็สิเบินชีวิตหนึ่งผู้สร้าง กี้อะไรเขียนอะดะ เจออะไรไอ้ปันข่าวดีนะกังกะอีเว้าออนกวยกูแนะเบินดัง ข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์อันไหน ออนให้ดังอำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง กวยกูแนะนะก็เจือข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์อันไหน ผู้สร้างสิออนอะไรแวดความโลภความบาปจนนี้ กวยนะก็เจือก็สิแวดกูแนะ กวยอิสราเอลนะก็เจือก็สิแวด หากนากะตะมีนกวยอิสราเอล คันอะไรเจือก็สิแวดคือกัน กิกะจังแหนนะตองเรื่องในแบบมั่นใจเลย เพราะปายอันปันเรื่องนะก็อ่อนให้โฮมอำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง เจญวันกิอายกะจังอีเตะเวาเรื่องในกำใบผู้นะกะเอิดหนึ่งกรุงโรมมาใน ผู้สร้างสิเอ็ดโตดกวยโลย ผู้สร้างอ่อนกวยเบินโอกาสแวดความโลภความบาปเปลี่ยนปันกวยตะนัง กวยบริสุทธิ์ของผู้สร้าง ย้อนข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์เจอ หากเบินกวยเสยนะนากตยามเจือข่าวดีอันไหน อะไรเลิดนั่งปันกวยโลภกวยบาปออด ผู้สร้างเลิดสิต้องเอ็ดโตดหนึ่งอะไร สิอ่อนกวยกูแนะโฮมความมีเรียของผู้สร้าง กลับเจอ นากะผู้ซางเปาะสวรรค์อาไนสิต้องเอ็ดโตดกวยโลย เพาะไปอาไลตะมังแนวโลยแนวไล แนวนากะตะกลับมิดผู้ซางไง ตะมีนดักไปอาไลตะดังความจริง อาไลดังเอิด หากอาไลตะแนวโลยแนวไล จนซ้ำปายอาไลกลุบอะดะจิความจริงอากี เพาะปายอาไลตะยามแตะตะบูน กิผู้ซางจังสิเอ็ดโตดนึงอาไล ตะนะอังกะจังเว้าไปอาไลดังความจริง ผู้ซางออนกวยกูนะดังกดติเตแมดเจอ ไปมิดของผู้ซางปันวิละ คะแนมกวยดังกับผู้ซาง ผู้ซางก็สิออนกวยดัง ตะมีนดักไปกวยสิโฮมตะไนต่อของผู้ซาง หากผู้ซางออนญิกูแนวนากผู้ซางซางอะดะกดติเตแมดอากี ปันแนวนากะออนกวยดังชัดเจนเจอไป ผู้ซางปันวิละ เบินมิดแบบละ บัดไฮอาเฮะญิกูแนวนากะผู้ซางซางอากี ไฮกะสิดังไปเบินผู้ซางลืออะเลอ เจอแนวเบินฤทธิ์เบินอำนาจอับอะเลอ ฤทธิ์อำนาจของผู้ซางปันแนวนากะสิตะเบินมือปิด ตะเบินมือเปียนไง คันกิตะเบินมาเลอภายตินะ นากะสิปันปะแกกเว้าไป กะตะเกยดังเรื่องไน กวยกูนะนากะดังไปเบินผู้ซางนากะศักดิ์สิทธิ์อะเลอ หากอาไลตะยามออนเกียรติผู้ซาง ตะโฮมบุญคุณของแนวไง แทนที่อาไลสิออนเกียรติผู้ซาง อาไลบัดกึดมังเจาะแนวกะนะ แนวนากะสิตะออนอาไลโลย ตะออนอาไลออดละเยิงกับผู้ซาง อาไลเลิดตะดังจำ แนวนากะผู้ซางออนอาไลดัง อีออนอาไลเข้าใจอากี อาไลกึดไปอาไลเบินสติปัญญากากเก่งอะเลอ หากนากะอาไลกึดแบบไน ซ้ำอาไลปันกวยนากะโง่ นากะตะดังเราไง กิผู้ซางจังสิเอ็ดโตดอาไล อาไลตะยามเจือไปมะแนะผู้ซางปันพระเจ้า ผู้นากะกวยไฮกูนะสมควรสินบสิถือ ผู้ซางผู้ไนปันผู้นากะออดตลาดตะเบินมือกอด เจอกะสิตะเบินมือกะเจด หากแทนที่อาไลสิถือผู้ซางอาไน อาไลบัดปะถือจิแนวกะนะ อาไลแตะแปะ แตะรูปสัตว์ รูปกวยอะเตอะถือ แตะรูปสัตว์ รูปจอม รูปกะหีบ รูปกะเซ็น เจอกะถือของนุมอาไนไอ หากของนุมอาไนมังกะปันแนวนากะสิปิด สิกะเจดจุนญิ ตุนกือผู้ซางไง Thi ching cuoi cu neq nea ca Pu Sang sang a ki, sôm khuan alơ nea ca si nhuang si on kiat Pu Sang talat ta bữn mư sot. Hắc cuoi chum ki alai bát pŏ́q nop pŏ́q thư chỉ neo canah. Thư neo nea ca Pu Sang sang asah, then thi si thư Pu Sang phu nea ca sang nhĩq cu ăn cu neo. Chơ khoam ching khong Pu Sang a ki, alai ta êt ngai. Alai rưoh thi si tamứng khoam alok chỉ. Philưc alơ nea ca alai táq. Cuoi chum nai alai cứt i táq neo lôih neo lay sữq pỡ pếq. Pu Sang lơt patáh on alai táq tapun mít khong alai bơm chỉ. Bát alai táq neo lôih neo lay cứ nea ca alai cứt i táq a ki, alai ca sâm thăm lai to khong alai bơm chơ. Anai ai tôt nea ca Pu Sang sa-êt nâng alai. Pu Sang patáh on alai táq tapun mít khong alai bơm. Chơ neo nea ca alai táq a ki, păn neo nea ca tagiak ngai, păn neo nea ca lôih alơ. Ngkíq neo lôih neo lay nea ca alai táq. Alai táq neo tamŏq takhuan cớp to khong alai. Táq tapun mít nea ca alai cứt i táq a ki ai. Neo nea ca alai táq lơt hếng lôih ap khâuq ap khâuq. Neo nea ca sôm khuan si táq a ki, alai tỡ cứt i táq năng. Cứ cuoi căn ca pỡq baiq manơi cớp cuoi căn chỉ, then thi si baiq nâng cuoi con. Chơ cuoi con ca khư căn, then thi si baiq nâng cuoi căn tam neo khong cuoi, alai bát bữn mít nea ki baiq manơi cớp cuoi con chỉ. Nea ca alai táq bep nai ca si táq on bữn neo tagiak cỡt asáh cớp to khong alai bơm a ki ai. Sôm khuan alơ nea ca Pu Sang sa-êt tôt nâng alai. Alai pŏ́q layơng cớp Pu Sang. Tun táq tapun mít khong Pu Sang ngai. Cuoi chum nai alai tun hua sa nâng Pu Sang năng. Pu Sang lơt tắt sin pai si patáh on câm cứt nea ca tagiak ta-a ki khuap khum mít khong alai chỉ. Chơ hanai neo lôih neo lay nea ca Pu Sang atỡng ta on cuoi táq a ki, alai bát hếng táq ap khâuq ap khâuq. Neo nea ca alai táq a ki, măng ca păn neo nea ca taclâp mít khong Pu Sang. Alai táq neo nea ca tagiak ta-a chóq mu, cứt măng i bữn khong phu canah, i táq on phu canah tíq, ngcah mu lưn, traih cuoi, laleh nanơq, vau alok, vau on cuoi tíq mít, vau ntuoi mu, nchuoiq rương chóq mu, sa-ih Pu Sang, chê cuoi, cứt pai bơm kiak cóq mu, a-uat to bơm, nchuoiq táq neo nea ca taclâp tagiak, ta tamứng mpêq mpua, táq neo ngô tun crua khoam vau, tarang ayŏq malơ, tun táq bap malơ. Num anai ai neo ca alai táq.
Alai dang pai pu sang cơi atỡng adáq chơ pai: Cuai nâi ca táq lôih cu neq si tóng cachêt. Hác alai tỡ nham pếq táq neo lôih aki. Chơ khân alai hôm pú canáh táq neo lôih tê, alai ca hếng bruam, ruaq noâng mít alơ. Pân ngkíq ai mít cóng cuai nâi ca tỡ nham chưa, tỡ nham thư pu sang nâi ca sang nhĩq cu án cu neo anâi. Khân ngkíq ca sôm khuôn chơ nâi ca pu sang si tóng ết tôt noâng alai.